7 สุดยอดอาหารบำรุงผม สวัสดีค่ะ แอ๋มค่ะ เภสัชกรอภิฐาทรัพย์ประเสริฐค่ะ ในคลิปนี้เป็น part ที่ 2 นะคะ ของเรื่องผมร่วงทำยังไงดี ซึ่งใน part ที่ 1 นะคะแอ๋มจะพูดเกี่ยวกับการรักษาผมร่วงนะคะ ด้วยวิธีการหาหมอกินยา การใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ part นี้นะคะแอ๋มจะมาโฟกัสในเรื่องของอาหารเลย แล้วเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าตัวอาหารหลักเนี่ยมันมีอะไรบ้าง 1. ไข่ค่ะ ไข่เป็นของที่ถูกและดีค่ะ ในตัวไข่เนี่ยจะมีสารตัว Biotin โปรตีน zinc แล้วก็ซีลีเนียม เป็นสารหลักเลยนะคะ ที่ช่วยทำให้เส้นผมเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้น ตัว Biotin นะคะ จะเป็นตัวที่ทำให้เส้นผมเราเนี่ยมีการสร้างเส้นใยเคราตินนะ พวกเส้นใยเคราตินเนี่ยเป็นตัวทำให้ผมมันมีความแบบตรงไม่ขาดไม่หลุดไม่ร่วงไม่หักไม่งอมาประกอบอาหารได้จะเป็นไข่ต้มไข่ตุ้นไข่เจียวอะไรพวกนี้ก็ทำให้เราได้สารอาหารพวกนี้อย่างเพียงพอแล้ว 2. เบอร์รี่ค่ะ พวกตระกูลเบอร์รี่นะคะสตรอเบอร์รี่กีวีแคนเบอร์รี่บลูเบอร์รี่พวกนี้นะคะเป็นผลไม้ที่มีวิตามินค่อนข้างสูงมาก บางครั้งคนคิดว่าเฮ้ยเรากินพอแล้วนะวิตามินบางครั้งตัววิตามินนะคะมันจะสูญสลายไปถ้าเกิดเราทำไว้ทิ้งไว้นานๆหรือผ่านความร้อนนานๆเพราะฉะนั้นการกินพวกนี้เพื่อหวังให้ได้วิตามินเยอะๆเนี่ยแอ๋มแนะนำให้กินสดจะดีกว่าค่ะ 3. ผักโขมค่ะ เป็นสาร iron โฟเลตแล้วก็วิตามินต่างๆที่สำคัญแคลอรี่ต่ำมากค่ะ ตัว iron หรือโฟเลตพวกนี้จะเป็นตัวที่ช่วยไปสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะ เม็ดเลือดแดงจะทำหน้าที่ขนสารอาหารทุกอย่างที่เรากินแล้วก็ขนออกซิเจนนะส่งไปที่อวัยวะต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะคนที่ท้องนะคะ ตั้งครรภ์หรือคนที่หลังคลอด เราจะขาดพวก iron โฟเลตเนี่ยค่อนข้างเยอะ 4. ตัว fatty fish นะคะ หรือปลาพวกน้ำมันปลา หรือว่าจะเป็นพวกปลาแซลมอน หรือจะเป็นปลาแมคเคอเรล หรือเป็นปลาทูนะคะ พวกนี้จะมีกรดไขมันโอเมก้า 3 กับโอเมก้า 6 กรดไขมัน 2 ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ทำให้ฟื้นฟูสภาพเส้นผมได้ nut หรือ seed ต่างๆค่ะ พวกถั่ว เช่นตัวแอลมอนด์หรือเป็นพวก flaxseed ต่างๆนะคะ พวก nut หรือ seed เม็ดฟักทอง เม็ดทานตะวันหรืองา พวกนี้นะคะจะช่วยทำให้ผมที่ขึ้นเนี่ยแข็งแรง เงางาม อย่างคนนะคะที่ styling ผมบ่อยๆ เช่นใช้แว็กใช้สเปรย์เป่าผมความร้อน จะช่วยทำให้ผมมันทนต่อสถานการณ์แบบนั้นเพิ่มมากขึ้นมากๆค่ะ มีงานวิจัยนะคะที่บอกมาว่าการสกัดนะคะสารสเปอร์มิดีนจากตัว soybean หรือถั่วเหลืองเนี่ยจะช่วยทำให้จุดงอกของผมหรือรากผมเนี่ย active รากผมถ้ามันยัง active อยู่มันก็จะสามารถทำให้ผมเนี่ยงอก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 ได้มากนะคะ ปกติเนี่ยคนเราเนี่ยจะผมงอกอยู่ที่ 1.25 เซนติเมตรต่อเดือน หรือ 15 เซนติเมตรต่อปี ถ้ารากผม active แบบเต็มที่นะ ถ้ารากผม active แบบไม่เต็มที่ก็จะทำให้ผมงอกน้อยกว่านั้น พวกถั่วดำถั่วแดงถั่วเหลืองพวกนี้ยังมีสาร Biotin ที่เหมือนกับไข่นะคะ แล้วก็มี zinc แล้วก็มีโฟเลตที่สูง 7 นะคะก็คือเนื้อนะคะ ในเนื้อเนี่ยจะมีทั้งโปรตีนที่สูงมาก แล้วก็มีพวกโฟเลตที่สูง การที่ได้โฟเลตที่สูงโปรตีนที่สูงจะช่วยในการทำให้ผมแข็งแรง และใน part นี้ถ้าใครสงสัยหรืออยากจะให้ทำเกี่ยวกับหัวข้ออะไรใหม่ๆนะคะ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์คือตอบทุกคอมเมนต์จริงๆ หรืออยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ ก็ทักไปใน IG Line หรือ Facebook ใน description box ได้เลยก็ยินดีตอบนะคะ แอ๋มอยากให้เราแบบใกล้ชิดกันอะเหมือนคุณมีเภสัชอยู่ใกล้ตัว อยากให้ทุกคนสุขภาพดีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ